รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเดียวเที่ยวได้
สนับสนุนโดย Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวันเดียวเที่ยวได้ ซึ่งวันนี้นะครับมีควงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองที่เลี้ยงลูกนะครับ
ค่ะ
สองคนได้อย่างไร้ที่ติพี่นุ่นดารัณนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นุ่นดารัณนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เก่งรอบด้าน และชีวิตจริงก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองที่ลูกยอมรับ เธอจะมาเผย คิดจะเป็น single mom ต้องเด็ดให้ได้แบบแม่ นั้นทำยังไงวันนี้ห้ามพลาดนะครับ
เอางี้คุณแม่วัยรุ่นขนาดนี้แสดงว่าเที่ยวเก่งแน่นอน
ที่สุด
เอางี้ดังนั้นเหมาะเลยเดี๋ยววันนี้มิจะพาไปเที่ยวเป็นพื้นที่สีเขียวเรียกว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เจ้าของของเขานะอาชีพเขาเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าแล้วก็มาจับธุรกิจเกี่ยวกับการทำคาเฟ่เขาทำคาเฟ่ริมน้ำเนี่ยนะ
อ่าฮะ
จนสามารถสร้างรายได้ฝ่าวิกฤตโควิดได้ด้วยอ่ะเชิญครับไป
วันนี้นะครับมิกมี trick ดูแลสีรถช่วงหน้าฝนมาฝากกันครับทำยังไงไม่ให้รถของเราเนี่ยหมอง ข้อหนึ่งครับหลังจากขับรถตากฝนนะครับให้ใช้น้ำสะอาดล้างเพื่อขจัดคราบฝุ่นที่ฝังลึกทำให้รถเราเนี่ยดูหมองสองครับอย่าใช้ผ้าแห้งเช็ดรถหลังจากฝนตกเด็ดขาดเลยนะครับเพราะจะทำให้เกิดรอยจากฝุ่นและโคลนที่ติดมากับรถได้สามเลี่ยงจอดรถตากแดดจัดหลังฝนตกครับเพราะความร้อนของแสงแดดทำให้สีรถของเราเนี่ยเป็นด่างได้เลยนะครับ สี่ วิธีที่สะดวกที่สุดเอารถไปล้างเคลือบสีอาทิตย์ละครั้งครับงานนี้เหมือนได้รถใหม่เงางามกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ วิธีเดินทางไปยังไซอีทรีนะครับใช้เส้นทางถนนจักรวรรดิขับมุ่งหน้าสู่ถนนพระปกเกล้าครับขับต่อไปยังถนนประชาธิปกจากนั้นนะครับเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนสมเด็จเจ้าพระยาขับไปเรื่อยๆนะครับเจอซอยสมเด็จเจ้าพระยาสามให้เลี้ยวซ้ายขับตรงต่อไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตรจะเจอร้านอยู่ทางขวามือแล้วครับ
มาถึงในร้านไซอีทรีแล้วตอนนี้เราอยู่กับคุณเอกชัยสายสอนนะครับเจ้าของร้านนั่นเองสวัสดีครับคุณเอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณเอกนี่คือร้านใหม่
ใช่ครับ ร้านใหม่ครับ เปิดปลายปีที่แล้วครับผม พฤศจิกายน
คุณน่ะมาช่วงโควิด
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาขยายธุรกิจในช่วงของโควิด
พอดีบังเอิญแบบได้ location ตรงนี้มาครับเห็น
อืม
location แบบสวยมาก คือพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นแบบพื้นที่ปิดประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วครับ เป็นพื้นที่แบบโบราณมาก มันจะผ่านแบบชุมชนโบราณโบราณเข้ามา
ค่ะ
คือเป็นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นสีสันด้วยครับใช่
เราเลือก location ได้ยังไงอ่ะ
คือมีพี่สนิทกันครับ
ครับ
เรียกผมมาดูพื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
พอเห็นครั้งแรกเลยครับพี่มิก
หลงรัก
ผมจะเอาให้ได้
คือมันรู้สึกเหมือนว่ามันต้องได้มันต้องได้มันเป็นเวทมนต์
ไม่มีตังค์ผมก็จะเอาให้ได้ใช่มันมันแบบมันถูกชะตากับพื้นที่ตรงเนี้ยครับพี่นุ่นอ่าเพื่อนผมอะครับ
อืม ค่ะ
พี่ผมอะก็เลยพาผมไปเจอเจ้าของที่ ซึ่งเจ้าของที่อะเขาห่วงพื้นที่มากครับ ก็คือมาอ้อนวอนหลายรอบมากครับกว่าจะได้มา
นี่ทำมาเป็นสาขาที่สามแสดงว่าอยู่ในแวดวงวงการของการทำร้านทำอาหารอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณ เจ็ดแปด ปีได้แล้วครับพี่มิก
ครับผมแต่ก่อนหน้านั้นคุณทำเสื้อ
ผมทำเสื้อผ้าครับผม
ทำเสื้อผ้า
อ๋อแล้วก็ยังไงถึงจะมาผันตัวเองมาทำร้านอาหารคะ
ช่วงที่ผมทำเสื้อผ้าอยู่ครับพี่นุ่นในใจอ่ะอยากทำร้านอาหารตั้งนานแล้ว ไม่มีโอกาสผมก็เลยได้ลองเปิดสาขาแรกที่ราชเทวีครับ
อืม อืม
ซึ่งครั้งแรกอ่ะผมไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
ศึกษาไปเรื่อยๆ ไปเรียนมาเพิ่ม แล้วก็พัฒนาร้านสาขาแรกจนติดตลาดแล้วลูกค้าให้ความแบบสนใจอะไรเงี้ยครับ
อื ม อืม
ก็เลยเปิดสาขาที่สองที่เลียบทางด่วนครับ Be Sorry Garden ครับ
อืม
ยังไงก็ต้องถามเรื่องนี้เพราะเมื่อกี้บอกว่าคนอื่นเขาแบบช่วงโควิดนะเขาแย่เขาก็ไล่ปิดไปต่อไม่ไหวกันอะไรเงี้ยแต่อันนี้เปิดกล้าที่จะเปิดด้วยตรงนี้มีเทคนิคยังไงคะ
อืม
เทคนิคของสาขาที่สามนะครับที่ผมกล้าเปิดเพราะว่าอันดับแรกคือผมมาเจอ
อืม
location ที่แบบติดริมน้ำอะครับ
ค่ะ
เรียกว่าในตัวกรุงเทพอะที่มันหาได้ยากมากครับถ้าเกิดผมเปิดอะน่าจะโอเคเพราะว่าบรรยากาศมันปลอดโปร่งครับ
อืม
อืม
โปร่ง
ลูกค้านะ
อากาศ
โล่ง
ใช่อากาศถ่ายเทด้วยครับลูกค้าน่าจะ
ถ่ายเทด้วย
อืม
แบบไว้ใจเรา
อ
แล้วก็มาครับ
ืม
เขาบอกว่าที่เนี่ยมีจุดไฮไลท์หนึ่งจุดถ้าไม่ไปถ่ายรูปตรงนั้นถือว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึงครับ
นี่ไงที่บอกว่าเป็นจุดที่จะต้องมาแล้วต้องไปให้ถึง
ต้นไทรต้นนี้นะครับอายุประมาณร้อยกว่าปีครับผมการก่อสร้างที่ร้านอ่ะจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับธรรมชาติเลยครับ
บันไดก็เลยต้องเวียนเวียนวนๆมีหลายขั้น
ต้องวนวนแบบ
ต้องต้องหลบ
สักนิดนึงใช่ไหม
วนแบบ
หลบกิ่งไม้
หลีกรากไม้
คุณเอกครับแล้วสมัยเนี้ยคาเฟ่เกิดขึ้นใหม่เยอะมากเราทำยังไงให้คาเฟ่ของเราเนี่ย มีคนติด แล้วก็กลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วย
อันดับหนึ่งนะครับเป็นจุดขายของ location เราครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากมามาสัมผัสเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเหมือนแบบ
อืม
เป็นปอดของกรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
อืม
มีต้นไทรใหญ่แล้วก็ที่สำคัญอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ค่ะ
และไม่เพียงแค่สวย เจ้าของเก่งเจ้าของใจดีด้วย
ใช่
เขาบอกว่ามีสิทธิพิเศษสำหรับแฟนๆรายการวันเดียวเที่ยวได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทางร้านนะครับมอบส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมตลอดเดือนมิถุนายนนะครับผมแค่แจ้งบอกว่ามาจากทางรายการวันเดียวเที่ยวได้ครับผม
คุณเอกลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไม่ได้จำกัดจำนวนด้วยใช่ไหมคะ
ไม่จำกัดจำนวนครับแต่เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับพี่นุ่นครับว่ามาดูซิวิธีคิดของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้เขาเด็ดเรื่องอะไรบ้างห้ามพลาดนะครับ
ไม่จำกัดครับ หัวใจในการทำธุรกิจนะครับ ต้องมีใจรักครับ แล้วก็กล้าที่ทำในสิ่งที่แบบแตกต่างออกไปอะครับผม และที่สำคัญนะครับ ต้องรักษาคุณภาพของอาหารแล้วก็รสชาติด้วยครับ แล้วก็ดูแลลูกค้าใส่ใจลูกค้าให้ดีครับ แล้วลูกค้าจะกลับมาหาเราครับผม ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะครับผม ร้านอยู่ซอยสมเด็จเจ้าพระยาซอยสามนะครับ เข้ามาสุดซอยก็จะเจอร้านเลยครับผม
ในช่วงโควิดเนาะหลายๆคนก็ก็เห็นว่าเฮ้ยไปต่อกันไม่ได้ธุรกิจล้มกันบ้างอะไรกันบ้างเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าสำหรับที่นี่แล้วอ่ะเขามีเคล็ดลับดีๆในเรื่องของการที่ทำให้ธุรกิจอยู่กับในยุคโควิดแบบนี้ได้มันสุดยอดจริงๆค่ะ
วันเดียวเที่ยวได้ วันเดียวเที่ยวได้ มาคุยกับพี่นุ่นกันต่อครับ ตอนนี้ลูกสองคนอายุเท่าไหร่แล้ว
ลูกคนโตสิบเก้าย่างยี่สิบแล้วค่ะแล้วก็ลูกคนเล็กก็สิบแปดกว่าแล้วค่ะ
ครับ โอ้โหโตกันหมดแล้วเนอะเห็นตั้งแต่ตัวเท่านี้อ่ะ
<coughs> ค่ะ ใช่ ตัวเล็กตัวน้อยเลยอ่ะอืม
เออเอางี้ดีกว่าคุณแม่สุดสตรองมาทั้งทีแล้วพี่ขอเปิดไม้เด็ดกันหน่อยเลยนะ
ค่ะ
ในวันนี้ครับ
<coughs>
ที่คิดจะเป็น single mom ต้องเด็ดให้ได้แบบแม่ เรื่องอะไรบ้างกับช่วงนี้เลยจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
ง่ายมากพี่มีป้ายอยู่
พี่ พี่ถือไว้
ฝั่งหนึ่งจะขึ้นว่าจริง
ถ้า
ฝั่งหนึ่งไม่จริงแค่นั้นเอง
ค่ะ จริง
พี่นุ่นครับ
อ่ะ
อยากเตือนคุณแม่ใจเด็ด ถ้าไม่ strong จริง อย่าคิดเป็น single mom จริงหรือไม่จริง
จริง จริง
เพราะอะไร
สิบกว่าปีแล้วอะนะคะโอ้ เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยมากค่ะ หนักมากจริงๆค่ะมันไม่ใช่แค่แรงกายนะแต่มันเป็นเรื่องใจเวลาที่เราต้องตัดสินใจอะไรถามว่าความเด็ดเดี่ยวมีไหมมีแต่มันจะรู้สึก
มันเหนื่อยจริงใช่ไหม
suffer เวลาที่มันพลาด
อืม
มันผิดมันโทษใครไม่ได้เลยเหมือนเราไม่มีสำรองที่จะไปพึ่งใจเลยอะไรเงี้ยค่ะรับความผิดเต็มๆอะไรเงี้ยบางทีถ้าไม่แข็งแรงพอตรงนี้แหละที่จะบั่นทอนให้เราท้อให้เราหมดแรงให้เราเหนื่อยแล้วบางทีมันเหมือนแบบ
ครับ
ใจเราไม่ฟูอะค่ะมันก็จะไปต่อลำบากอะไรเงี้ยค่ะคนเรามันมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดทุกความผิดทุกปัญหาคือทำให้เราโตขึ้น
เป็นบทเรียน
ใช่ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะแบบนี้
ดีมากครับพี่นุ่นครับ แม่พร้อมฟาดกลับทุกคำดูถูก ใส่ร้ายว่าเราไม่มีทางเป็นแม่ที่ดีได้ จริงหรือไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
อืม
จริงๆเราอยากเป็นแม่ที่ดีเราอยากทำให้ดีเราไม่อยากได้คำคอรหาแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันถ้าทำแบบนั้นผลที่สะท้อนอีกอีกฝั่งหนึ่งก็คือกลายเป็นว่าเราทำด้วย
อ่า อ่า
pressure ความกดดัน
อ่า
แล้วมันกลายไปเป็นความหนักใจของลูกเพราะว่าเราอ่ะไปคาดหวังในตัวเขา
ครับ
อะไรที่เขาไม่ดีอะไรที่เขาผิดพลาดอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าจากความกดดันเราเขายิ่งยิ่งแย่แย่มากขึ้นน่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบไม่เอาละพอละคนเรามันก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะไม่จำเป็นต้องมานั่งฟังเราตลอดเวลาค่ะ
ใช่ ถูกต้องพี่นุ่นครับ ยอมรับตรงนี้ว่าแม่คือสายเปย์ลูกอยากได้
ค่ะ
แม่พร้อมจัดให้จริง หรือไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
อืม
เรื่อง financial หรือการวางวางเงินในอนาคตอ่ะมันเป็นเรื่องจำเป็น เราไม่ได้แปลว่าลูกจะต้องมีเงินถุงเงินถังเงินเยอะแยะมากมายเพื่อรองรับในอนาคต แต่ว่าลูกต้องรู้จักบริหารมันให้เป็น
อืม
กินดีก็ได้กินกินแบบง่ายๆก็ต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วคือทุกอย่างทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตมันมีความสุข
ครับ
ค่ะ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วไงฉันก็เติมเต็มให้ลูกไม่รู้สึกขาดได้จริงหรือไม่จริง
อันนี้ลึกๆยอมรับว่าอยากให้เป็นแบบนั้น
อืมไม่ต้องลึกหรอกตื้นๆก็ยอมรับได้
ลึก หรอหรอ
อืม
ไม่รู้สิเพราะว่ามันมีหลายคนที่พูดว่าแบบเฮ้ยมันลูกมันไม่ต้องสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ให้มันหัดที่จะไปหาเองเรียนรู้เองบ้างสิเจ็บก็ให้เป็นสิมันจะไปรู้ได้ยังไงถ้าเจ็บไม่เป็นแล้วจะลุกขึ้นมาเป็นหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นคำที่สะท้อนแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันไม่ต้องเต็มทุกอย่างหรอก
อืม ไม่ต้องเขาจะได้เรียนรู้
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าเราก็ให้เต็มที่ในหน้าที่ของเรา
ครับ
ค่ะ
จัดแจงชีวิตลูกมากเกินไปจนลูกเนี่ยนะแอนตี้ไม่อยากเข้าใกล้จริงหรือไม่จริง
จริง จริงค่ะจริงค่ะ
อายกป้ายด้วยอันนั้นมันเขียนไม่จริง
ยังโกหกตัวเองอยู่
คุณไปจัดแจงอะไรลูกคุณบ้าง
อันนี้โกหกตัวเองโอ้เยอะแยะเลย เยอะ
ชอบอะโอ้เยอะแยะเลย
เยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้ตัวเลย
ก็ดีแล้วแหละจัดแจงเพราะเรารักไง
ทำไป ก็ใช่ไงแล้วมันก็เลยแบบลูกกลายเป็นแบบว่าพอแม่กลับมาวิ่งหนีขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่จะต้องบ่นอะไรอีกแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าหายแล้วนะดีขึ้นแล้วนะให้อภัยเราด้วย
หายยังฮะ
ดีขึ
อ๋อ้ดีขึ้นเหรอดีขึ้นเหรอโอเคโอเค
น
นอกบ้านสตรองเบอร์แรงกลับเข้าบ้านแม่ใจบางไม่ไหวจริงหรือไม่จริง
ค่ะ จริงจริง
ทำไมอ่ะ
โหเป็นนักแสดงปะ
อ๋อคืออยู่ข้างนอกเราสตรอง
ประมาณแบบ มัน sensitive นะเออข้างนอกมันก็ strong สิเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่เราก็จะแบบอยากทำให้มันดีใช่ไหมแต่พอมันเข้าบ้านมามันมีแต่ feeling มันมีแต่ feeling
มันคือที่ที่เราเป็น safe zone เราจะเป็นยังไงก็ได้
รู้สึกทิ้งตัวแล้วอะ ถูกมันก็เลยแบบปล่อยเลยอะไรอย่างงี้อืม
อืม ดีมากพี่นุ่นครับห้าสิบแต่แม่ยังแซ่บ
ค่ะ
ไม่ยอมให้ใครบูลลี่เรียกมนุษย์ป้าเด็ดขาด
จริง
จริงอุยจริงหรือไม่จริง
ไม่ต้องถามเลย จริง
เราไปโกรธโกรธอะไรล่ะ
ไม่ได้โกรธ
ทำไมล่ะ
แค่รู้สึกมัน
เขาเรียกเราป้านี่เราโกรธไหม
มันมันพุ่งพล่านมากในคำว่ามนุษย์ป้าป้าไม่โกรธนะเอาจริง
ฮะ เหรอ
ถ้ามนุษย์ป้าปั๊บโกรธ
แล้วพี่มีวิธีหรือเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไงอะ
เราก็ต้องเป็นป้าที่ประทับใจคนอื่นว่าเฮ้ยอายุขนาดนี้แล้วอะทำไมยังแบบดูเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อง
ยังไง
healthy มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะเอาแค่ว่างดของทอดงดแป้งงดน้ำตาลนอกจากงดอาหารเหล่านั้นแล้วเราต้องเสริมอาหารที่ครบโภชนาการอีกเนี้ย
คุณก็เลยมีตัวช่วยที่ดี
มีตัวช่วยที่ดีแน
ไอ้ เฉียบ
่
ใจเด็ดไม่เข็ดกับรักในอดีตพร้อมเดินหน้ารักใหม่ให้ดีที่สุดจริงหรือไม่จริงครับ
จริงค่ะ
นี่
ไม่มีอดีตค่ะมีแต่ปัจจุบันและอนาคตเท่านั้นนะคะ
ไม่มีอดีต โอ้ยตายแล้
พูดอะสวยอะค่ะ
ว อืม
ปฏิบัติจริงโห้ย
เอางี้เวลาพี่อยู่กับแฟนพี่พี่แซบเบอร์ไหนตอนนี้
ย่ำแย่ เอาจริงหรือจะเอาราคาคุยล่ะ
เอาราคาคุยก่อน
<laughs> แซ่บแซ่บ <laughs> โอ้แซ่บปากเลย
นี่ เออดี พี่นุ่นครับหมดภาระที่ต้องดูแลต่อจากนี้ขอมีความสุขในทุกวันก็พอจริงหรือไม่จริง
<laughs> ค่ะ จริงค่ะ อะไรที่วางได้ก็วางอะไรที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอแล้วเราทำมาดีที่สุดแล้ว
ก็ปล่อยมันวางไป
ปล่อยมันไปใช่ค่ะ
ไอ้วันที่เราตัดสินใจ วันนั้นที่ออกมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันถูกหรือผิดถ้ามาเป็นมาถามตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าสถานการณ์นะคะจากเพราะแต่ละสถานการณ์ไม่เหมือนกันสถานการณ์สำหรับตอนนั้นถูกต้องค่ะ
อืม อ่า
ถูกต้องแล้วค่ะใช่
ดีแล้ว นี่ไงคือเป็นคนที่มีมุมมองที่ชัดเจนอืม
ขอบคุณสถานการณ์มากกว่าที่ทำให้เราเออเรามีมีรู้จักขบคิดรู้จักที่จะต้องตัดสินใจ
ใช่
และรู้จักที่จะข้ามผ่านแก้ปัญหามาอย่างดีที่สุดมากกว่า
อืม ได้มุมมองดีๆจากพี่นุ่นไปแล้วนะครับตอนนี้มิกหิวแล้วเดี๋ยวให้พี่นุ่นไปเดินถ่ายรูปเล่นก่อนผมขอไปชิมอาหารที่คุณเอกเตรียมไว้ให้ผมก่อนครับ
อะ อะไรอะชวนก็ไม่ชวนกิน
ไม่ชวนไม่ชวนไม่ได้พี่บอกพี่ไม่อยากกินของทอดพี่หมดสิทธิ์
ใช่วะ
<laughs> มาถึงร้านไซอีทรีทั้งทีแล้วครับคุณเอกแนะนำเลยครับว่าเอาเมนูอะไรมานำเสนอครับวันนี้
อันดับแรกนะครับผมแนะนำเป็นเมนูเครื่องดื่มตัวนี้นะครับจะเป็นไซคอปปิ้งครับเป็นกาแฟครับมีไฮไลท์ครับผมรอดูนะครับ
คือ ฮะ
นี่
อุตา อุตา น่ารัก
เป็นกาแฟลาเต้ครับผมลาเต้เย็นคอปปิ้งด้วยฟองนมปั้นเป็นรูปน้องหมีครับเป็น
กาแฟ อ๋อ
กิมมิคของร้าน
ครับต่อไปครับ
เป็นเมนูนี้นะครับผมเป็น
ครับ
สลัดครับผมสลัดกุ้งทอดแล้วก็ตรงด้านล่างเป็นตะกร้านะครับเป็นตะกร้าเผือกที่สามารถแบบทานได้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นยำสลัดแซลมอนนะครับรสชาติแบบออกไทยๆอะครับ
อือหือ
อันนี้ก็แบบทานได้เรียกน้ำย่อยครับ
ครับผม
ต่อไปนะครับเป็นเมนูเนี่ยนะครับกุ้งผัดพริกเกลือครับผม
ว้าวกุ้งตัวใหญ่มาก
กุ้ง สดๆเลยครับที่ร้านจะแบบเน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
อ่า
แล้วก็เมนูนี้นะครับ
เป็น
จะเป็นสเต็กไก่ครับมันจะยัดไส้ด้านในด้วยผักขมอบชีสครับมีชีสด้านในนะครับ
โอ้
สุดท้ายนะครับเป็นข้าวอบสับปะรดครับผมพี่มิกมาทั้งลูกแบบนี้แหละครับ
ครับ
นี่ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ
อย่างนี้เลย อุตตะนี่ หูย เครื่องแน่นๆเลยคุณผู้ชม
มีปลาหมึกมีกุ้งครับอยู่ด้านใน
อืม อืม กลิ่นหอมของผงกะหรี่มันไปอยู่ในข้าวทุกเม็ดจะได้ความกรอบของตัวเนื้อกุ้งความหนึบของตัวปลาหมึก อร่อย นี่เราใส่อะไรในนี้บ้างครับเนี่ย
มีแซลมอนด้วยครับพี่มิกแล้วก็จะมีผักที่เป็นสมุนไพรมีใบมะกรูดมีสะระแหน่ด้วยครับ
ครับ รสชาติจัดจ้านมากเปรี้ยวเค็มเผ็ดมาครบตัวแซลมอนจะหนึบ ดี
ขอบคุณครับ
อร่อยมากต่อไปครับชิมอะไรดี
กุ้งผัดพริกเกลือครับผมจานืนี้
อ มมาเลยฮะกุ้งผัดพริกเกลือคุณผู้ชมดูขนาดกุ้งหนึ่งตัวของทางร้านฮะ
อือหือ อือหือ อืม กุ้งสดมาก ความสุกของกุ้งคือพอดีมาก กัดเข้าไปมันยังเด้งนุ่ม ทั้งกระเทียมเอยหอมซอยเอยมันระเบิดความหอมอยู่ในปาก อุ้ยตายอร่อยมาก ทีนี้เป็นสเต็กไก่
สเต็กไก่ครับผม
อืม ซึ่งบอกว่าตรงกลางมีทั้งผักโขมเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มีชีสด้วยครับผม
นี่โอ้โหแล้วนี่คือซอส
เป็นซอสครับผม
อือหือ อือหือ คือผักโขมข้างในหอมกำลังพอดี เนื้อไก่นุ่มแล้วพอเจอชีสข้างบนมันเพิ่มความครีมมี่ความหนึบแล้วตบด้วยซอสมะเขือเทศอ้อ
เข้ากันฮะ
เข้ากันมาก
ตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยนพอดีเลยตายแล้วอร่อยทุกอย่างเลย อืม ดี นี่ไม่กล้าพูดเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่แนะนำที่นี่เลย
ขอบคุณครับ
เจ้าของร้านรับประกันความอร่อยคนแน่นทุกร้าน แนะนำหน่อยครับเผื่อใครอยากจะลองทำร้านบ้างให้ติดเหมือนของคุณเอก
อันดับแรกนะครับ ก็ต้องแบบ location ก่อนครับ
อืม
location ของร้านก็ต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อันดับสองคือคุณภาพของอาหารแล้วก็รสชาติครับ แล้วก็อันดับสามคือการบริการที่ให้ลูกค้าประทับใจครับ
นี่ก็คือทริคที่คุณเอกแนะนำแล้วเผื่อใครอยากจะลองเริ่มต้นธุรกิจกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกนะคร
ขอบคุณครับ ขอบัคุณที่มีครับ
บ
ถ้าหากว่าคิดจะเป็น single mom นะเราจะต้องเด็ดให้ได้แบบแม่ มีเคล็ดลับมาบอกในเทปนี้ค่ะ
วันเดียวเที่ยวได้ วันเดียวเที่ยวได้
ถึงเวลาที่เราจะมาล้วงลึกของความลับที่พี่น้ำผึ้งเขาซ่อนเอาไว้
ในฐานะที่พี่น้ำผึ้งเนี่ยเป็นนางเอกในใจของผมมาตลอด อยากจะรู้ว่าพี่น้ำผึ้งเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของผิวหน้าที่พังบ้างไหมครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงเด็กๆไงช่วงวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะใสๆแบบเนี้ยแหละมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ ครับ
แต่พออายุ เข้าเลขสี่จ้า มาเลยค่ะ พวกแบบริ้วรอยกระฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ สภาพผิวของพี่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
อ้าว
ผิวของพี่เนี่ยจะค่อนข้างแย่มากเลย มันมีความเหี่ยวตามวัยอะค่ะ ดูแล้วหยาบสากแห้ง มีรอยทั่วหน้าเลยค่ะ
อืม
อืม
ที่ทนไม่ได้เลยคือรูขุมขนกว้าง
อา
แล้วสิ่งที่จะช่วยผิวพี่นะคะก็คือเซรั่มค่ะ
ค่ะ อืม
ดาราใช้เยอะมากๆเลยนะคะเป็นเซรั่มจากเกาหลีชื่อ
ค่ะ
M-Field เป็นนวัตกรรมราคาเป็นหลักล้าน แต่ขายหลักร้อยค่ะ
อืม
อืม
ก็ทำให้แลดูฝ้ากระดูจางลงค่ะแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าไอ้ร่องลึกรอยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ค่ะก็แลดูตื้นขึ้น
ค่ะ
เราใช้แบบไม่คาดหวังอะเพราะว่าเราใช้มาหลายยี่ห้อหลายแบบแล้ว เราก็ลองดูร่องแก้มเนี่ยนะคะ ก็แลดูตื้นขึ้นค่ะ ริ้วรอย เล็กๆบนหน้าแลดูค่อยๆจางลง
ลองดูเลย
อย่างผู้ชายแบบผมนี่ก็ใช้ได้เหรอครับ
อ้าวใช้ได้ค่ะ
มันต้องบีบนิดเดียวใช่ไหมคะ
ใช้บีบนิดเดียวค่ะก็ใช้วันหนึ่งแล้วก็หยุดไปสามวันอืม
แค่นี้ พี่น้ำผึ้งจิ๊บอยากรู้ว่าไอ้ที่มันสะกิดสะกิดสะกิดอย่างเงี้ยมันคือนวัตกรรมอะไรอะ
เขาเรียกว่า micro needle ค่ะ
โอ
ใช้
อืม
่
ซึ่งเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วพี่ไม่เคยเห็นเลยนะรู้สึกว้าวรู้สึกแปลกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ผมยังว้าวเลยฮะ คือไม่เคยเจอเหมือน
ใช
อืม่
กัน
มารายการทั้งที มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
มีค่ะหนึ่งกล่อง
อืม
ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะยี่สิบเก้า
คุ้มมากๆแค่ยี่สิบ
สายแรกเท่านั้น
ยี่สิบเก้าสายแรก
เก้าสายแรก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
โอ้โห
อ่าตกขวดละสามร้อยเจ็ดสิบสามบาท
เฮ้ย
อืมถูก
อืมถูก
ราคาดี
มากๆถูก
ไหม
มาก
มากครับ
โทรนะคะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะหรือว่าที่ ไลน์ แอดนะคะ เอ็ม Field ที วี ค่ะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่ชอบยินดีคืนเงิน
ๆอยากให้พี่น้ำผึ้งโชว์หน้าสดอ่ะโอ้ยเนี่ยดูดิ
อืม
คือหน้าใสเนียนมากอ่ะ
โชคดีได้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆดาราก็แนะนำ
อ๋อ มีใครใช้บ้างอ่ะพี่น้ำผึ้ง
นะ ปอเนี่ยจะได้ผลเยอะเลยพี่ปอปุญญวีหลังจากที่พี่ปอใช้ M-Field นะคะพี่ปออายุห้าสิบแล้ว
อืม
แลดูสดใสมากอืมริ้วรอยต่างๆก็แลดูจางลง
ใช่เนี่ย เอาสายเพิ่มได้ไหมคะ คือ ยี่สิบเก้า สายเนี่ยมันดูแบบเฮ้ยดูเล็กน้อยอ่ะ
น้อยไป
ให้อีกห้านาที
โอ้โห
ห้านาที
ห้านาทีเท่านั้นนะคะคุณจะได้รับโปรแปดขวดแปดเดือนนะคะจากราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ บาทจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะตกขวดละ สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางโทร ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะหรือ ไลน์ at m field ที วี
พี่น้ำผึ้งย้ำโปรอีกทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านมีริ้วรอยรูขุมขนกว้างแนะนำอยากให้ใช้นะคะลองใช้ดูค่ะดีมากๆเลยนะคะน้ำผึ้ง confirm โทร ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หรือ ไลน์ at m field ที วี ค่ะ
คือพี่นุ่นเนี่ยถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเลย คือต้องหาเงินเลี้ยงคนในครอบครัวทั้งบ้านเลย
ค่ะ
เวลาที่พี่นุ่นท้อ
<laughs> ท้อแท้ อืม
พี่ให้กำลังใจตัวเองครับพี่นุ่น
ค่ะเลิกคิดว่าเป็นสิ่งผิดพลาดใดๆทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมดีเสมอนะคะ
อืม ครับ
ทุกคนมันมีลิขิตของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ก้าวข้ามผ่านอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาให้คิดว่าเป็น challenge ของตัวเองและคิดว่าเป็นข้อดีทุกปัญหาทุกการก้าวข้ามผ่านก็คือทำให้เราเติบโตขึ้นค่ะ
ได้แง่คิดในทางบวกจากพี่นุ่นเยอะมากขอบคุณพี่นุ่นมากๆ
ใช่ครับพี่มิก
โอ้ยินดี
ขอบคุณพี่นุ่น
เลยนะครับ
ที่สุดเลยค่ะคร
มากครับขอบคุณครับ
คัรับ
บ
ครับ
อืม
เอ็นดู
จ้ะและที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ อีซูซุแล้วก็สถานที่สวยๆแห่งนี้เลยใส่อีทรีที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำครับ
สถานที่ไหนนะครับอยากจะสร้างรายได้เพิ่มนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ